ถนนทหารบกวัดห้วยจระเข้ ครับสวัสดีครับก็เจอกันกับบรรยากาศบนท้องถนนอีกเช่นเคยครับ เป็นบรรยากาศของวันศุกร์ที่สามเดือน มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับตอนนี้ผม ขับรถอยู่บนถนน ยี่สิบห้ามกราครับ อยู่ในเขตเทศบาลเมืองนครปฐมครับ แถวนี้เป็นบริเวณข้างกำแพงวัดห้วยจระเข้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ศาลเจ้าครับ ผมก็จะขับตรงไปเรื่อยๆครับตามถนน ก็เป็นถนนวิ่งสวนเลนครับ เป็นถนนภายในตัวเมืองครับ แถวนี้ ดอกไม้กำลังสวยงามครับ ตรงนี้เป็นการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคนครปฐมครับ ก็น่าจะเข้าสู่หน้าร้อนแล้วครับเดือนมีนา แต่บางพื้นที่ก็ยังร้อนๆหนาวๆอยู่ครับ <laughs> ถนนก็ค่อนข้างจะแคบครับแล้วก็การจราจรก็ มีรถวิ่ง ผ่านเยอะครับ ก็ต้องระมัดระวังครับเพราะว่าเป็นเขตชุมชน ตรงนี้เป็นโรงเรียน โรงเรียนบำรุงครับแล้วก็โรงพยาบาลคริสเตียนครับ คริสเตียนนครปฐมครับอยู่ตรงนี้ครับ ผมก็จะขับตรงไปเรื่อยๆครับ ตามถนน ยี่สิบห้ามกรา ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นโรงเรียนบำรุงอีกเช่นเคยครับ ฝั่งขวามือตรงสี่แยกตรงนี้ครับเป็น มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์ครับ สวนสะบัวโพหวนตึง นี่ครับบริเวณนี้ก็จะเป็น ตึก เป็นบ้านเก่าๆครับ ฝั่งซ้ายมือครับเป็นตึกไม้ครับ น่าจะ ก่อสร้างมานานครับ แต่ว่า ก็ยังคง รูปแบบเหมือนเดิมนะครับพอเลยมาแถวนี้ก็จะมี ตึกที่เป็นสมัยใหม่ แทรกเข้ามาครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตัว เมืองนครปฐมครับ ตรงนี้เป็นสี่แยก ก็จะมี barrier กั้นครับเพื่อบังคับทิศทางของ การจราจรให้รถที่วิ่ง เลี้ยวไปตามทางบังคับครับ การจราจรก็จะ ชุลมุนนะครับแถวนี้ ฝั่งซ้ายมือเป็นธนาคารกรุงไทยครับ ทุกที่ครับถ้าเข้าสู่ตัวเมืองที่มีตลาดมี เป็นตลาดนั่นครับก็จะ การจราจรก็จะแออัดยัดเยียดซะหน่อยครับ ผมก็จะเลี้ยวขวาครับถ้าตรงไปก็ไป ตามถนนหน้าพระครับ ไปออกถนนเพชรเกษมได้ครับแต่ว่าผมจะเลี้ยว วน ตามทางบังคับนี่ครับเข้ามาตรงแถวตลาดครับตรงนี้เรียกว่าตลาด ตลาดล่างครับ ผมก็จะสับสนนะครับเรื่องชื่อตลาดเพราะมันมีตลาดบนตลาดล่างครับ ข้างหน้าก็จะเป็นรูปปั้นของพญาพญากงพญาพานอะไรพวกนี้ครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ ตลาดล่างครับชุมชนตลาดล่างมีป้ายครับ ผมก็จะเลี้ยวไปตาม ตามถนนครับ ที่อยู่ในตลาดครับก็จะ เจอกับการจราจรที่แออัดครับ ก็จะเป็นตลาดสดนะครับเป็นตลาด เรียกว่าตลาดล่างครับตรงนี้ ฝั่งขวามือของถนนก็จะเป็น คลองเจดีย์บูชาครับที่ ไหลผ่านตัวเมืองนครปฐมครับ นี่ครับบรรยากาศของตลาดล่างครับในเมืองนครปฐม ก็จะมีรถจอดเยอะแยะครับทางสองฝั่งครับ ฝั่งซ้ายก็จะเน้นหนักไปทางรถ มอเตอร์ไซค์ครับฝั่งขวาก็จะเป็นที่จอดของ รถยนต์ครับ ที่เข้ามาจับจ่าย ซื้อของในตลาดครับ ช่วงนี้ประมาณ เก้าโมงยี่สิบห้านาทีตลาดก็ยังไม่วายครับก็ยัง มีผู้คนมาเดินจับจ่ายหนาแน่นอยู่ครับ ตรงนี้ก็เป็นป้อมตำรวจครับ ครับมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกครับ ที่ท่า ซ้ายไปก็จะไปองค์พระครับ ขวาก็จะไปสถานีรถไฟนครปฐมครับ แต่ว่าสะพานตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกสะพานอะไรครับสะพานยักษ์ หรือเปล่าครับ ก็รถยนต์ข้ามไม่ได้ครับต้อง มอเตอร์ไซค์หรือว่าต้องเดินครับเพราะว่าจะมี เหล็กกั้นเพื่อไม่ให้รถยนต์ผ่านครับสะพานตรงนั้นครับ รถยนต์ก็ต้องวิ่งตามถนนไปเรื่อยๆครับ ก็พาชมบรรยากาศตลาดตอน ช่วงสายๆของ ในตัวเมืองนครปฐมครับตรงนี้ก็น่าจะเป็น ตลาดบนครับ เป็นตลาดสดสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ก็ยังคึกคักอยู่ครับตลาด รถก็ยังจอดสองฝั่งเยอะครับ ตอนนี้ก็ขับได้เลนเดียวครับ ก็ต้องค่อยๆไป ตลาดสดก็จะมีของขายหลายอย่างครับ มีทั้งอาหารสดอาหารแห้งเสื้อผ้า แล้วก็เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆครับ ครบครันครับ ตามสไตล์ของตลาดสดของบ้านเราครับ ของเมืองไทยครับ <laughs> พอพ้นตลาดก็จะโล่งๆนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสี่แยกไฟแดงครับตรงนี้ ถ้าเลี้ยวขวาไปทางนู้นก็จะไปข้ามทางรถไฟครับ แถวแถวใกล้สถานีรถไฟนครปฐมครับ แถววัดพระงามครับตรงนี้ ถนนพญากงครับ เห็นป้ายเลยครับ ที่ผมจอดภาพการจราจรก็จะประมาณนี้ครับ ตอนนี้การจราจรเขาจะบังคับให้วิ่งวนรอบตลาดครับ เป็นเดินทางเดียวครับรถยนต์ ใครที่ไม่เคยมาก็จะสับสน พอประมาณครับ แต่ว่าคนที่ผ่านบ่อยๆก็จะชินครับ ก็จะเหมือนวิ่งรอบองค์พระครับ แต่ผมก็จะผ่านตลาดก็จะตรงมาเรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่า เป็นชื่อถนนเป็นทางการชื่อถนนอะไรครับ แต่ว่า แต่ว่าถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็จะเรียกว่าถนนกังบวยครับ แถวนี้ครับ วัดพระงามอยู่ฝั่งทางขวามือครับ โรงเรียนสว่างวิทยา นี่ครับแถวนี้เขาเรียกว่าถนนกังบวยครับ สภาพถนนช่วง เก้าโมงครึ่งก็จะประมาณนี้ครับไฮฟองอาหารเวียดนาม ก็จะมีร้านอาหารมีคลินิกแล้วก็ส่วนมากแถวนี้ก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์เยอะครับ สังเกตดูสองฝั่ง บ้านเรือนก็จะผสมผสานครับ ทั้งแบบตึกปูนที่เป็นสมัยใหม่ แล้วก็เป็นตึกไม้เก่าๆก็มีครับ ตรงไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะมาเจอสี่แยกไฟแดงครับ ถ้าตรงไปก็จะเข้าไปสู่พระราชวังสนามจันทร์ได้ครับ สวนสัตว์นครปฐมครับตรงนี้ ถ้าตรงไปครับ ถ้าเลี้ยว เลี้ยวซ้ายไปก็จะไปเจอวงเวียนตรงไปเรื่อยๆ ก็จะไปทะลุตรงสี่แยก สี่แยกโรงแรมเวลครับ ถนนลาดวิถี ตามแผนที่ครับ ผมจะเลี้ยวขวาครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปทางลาดวิถีไปทางโรงแรมเวลครับ ออกสู่ถนนเพชรเกษมได้ครับ ผมก็จะเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาตามถนนมาทางนี้ก็จะมา เป็นเลียบทางรถไฟครับ ข้างหน้าเป็นทางรถไฟครับที่มี รั้วสังกะสีกั้นครับ ผมก็จะเลี้ยวซ้าย แถวนี้ก็เป็น เหมือนเป็น ฝั่งขวามือก็จะเป็นตลาด เป็นเพิงเหมือน เลียบทางรถไฟครับ ตรงนี้ไม่รู้เรียกถนนอะไรครับ <laughs> ถนนเหนือวังครับถ้าผมจำไม่ผิดครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น แต่ก่อนเป็นโรงเรียนในสิบตำรวจครับ ของนครปฐมตอนนี้ก็เป็น ของตำรวจภูธรภาคเจ็ดครับ นี่ครับ เลี้ยว ขวาก็จะไป วัดเสน่ห์ตามทางรถไฟครับตรงนี้ครับ ตำรวจภูธรภาคเจ็ดครับศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคเจ็ด อยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้ฝั่งขวามือ เลียบทางรถไฟก็จะ มีการ รื้อถอนครับกำลังก่อสร้าง ปรับปรุง เพราะว่าจะเป็นถนน เป็นทางรถไฟ รางคู่แล้วครับแถวนี้ สภาพถนนก็จะประมาณนี้ครับผมก็จะขับตรงไปเรื่อยๆครับ นี่ครับก็จะเห็นบรรยากาศ กองดินทางฝั่งขวามือครับข้างทางรถไฟครับ ซึ่งแต่ก่อนตรงนี้ที่ผ่านมามันก็จะเป็นเหมือนสวนสาธารณะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่เหลือสภาพแล้วครับ แถวนี้ก็เป็น มหาวิทยาลัยศิลปากรครับเป็นด้านหลังครับ จะมีประตูเข้าทางนี้ครับ ศิลปากร นี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น สะพานข้ามทางรถไฟครับเป็นเกือกหมาครับ ที่เห็นข้างหน้าก็จะเป็นถนนมาลายแมนครับ ที่ ไปสุพรรณบุรีไปกำแพงแสนครับ คือทางฝั่งทางขวามือครับ จะไปกำแพงแสนครับ ผมก็จะเลี้ยวซ้าย เลียบเลียบสะพานครับ ตรงไปก็จะไปพงมะเดื่อนะครับถ้าลอดใต้สะพานไป แต่ผมจะเลี้ยว ซ้ายเลียบ สะพานข้าม ทางรถไฟตรงนี้มาครับ ซึ่งเป็นเลียบถนน มาออก สู่ถนนมาลัยแมนครับที่จะมุ่งหน้าเข้าทางตัวเมืองนครปฐมครับ นี่ครับ ก็เข้าสู่ถนนมาลัยแมนครับที่มุ่งหน้า เข้าสู่นครปฐมครับถ้าวิ่งย้อนหลังไปฝั่งตรงข้ามก็จะ ไปทางสุพรรณทาง กำแพงแสน ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าสู่เมืองนครปฐมครับ ผมก็จะเลี้ยวขวาครับ ไปทางราชบุรีครับ ตรงนี้เป็นถนนมาเลแมนครับข้างหน้านี่ก็คือ สามแยกมาเลแมนครับ ตรงนี้ก็มี เค เอฟ ซี ไรถูก ผมก็จะเลี้ยวขวาไป ตามถนน ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าสู่เมืองนครปฐมครับผ่านหน้ามอศิลปากรครับ ตอนนี้ผม เลี้ยวขวามา น่าจะเป็นถนนทรงพลครับ ตรงนี้ก็จะไป ออกสู่ถนนเพชรเกษมที่จะเลี้ยว ขวาตรงแยกลาดปลาเค้าไปทาง ราชบุรีเพชรบุรีได้ครับถ้าเลี้ยว ซ้ายก็จะเข้าสู่ถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพครับ ครับบรรยากาศในแต่ละที่ย่อมไม่เหมือนกันและในแต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมครับขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ขอขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขเดินทางปลอดภัยทุกที่ทั่วไทยครับสวัสดีครับ